สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับฟาร์มเจริญทรัพย์ครับ วันนี้อยู่บนรถนะครับ อยู่บนรถดำนะครับ วันนี้ จะพา ไปลงหินลงทรายครับ ลูกน้องไม่ได้มานะครับ วันนี้ก็ เหมือนเดิมครับ รับหน้าที่ ทั้งขับ ทั้งตักนะครับ ทั้งส่งของเองเลยนะครับวันนี้ นี่กำลัง เอารถหกล้อมาขึ้นของครับ เดี๋ยวไปชมกันครับว่าจะไปส่งที่ไหนบ้างครับ ตอนนี้กำลังจะ ขึ้นของนะครับ ตอนนี้ถอยรถมาแล้วครับ เดี๋ยวจะขึ้นหินกับทรายครับ จะเอาไป รองพื้นนะครับ ที่จะเทปูนนะครับ ให้ลูกค้า จะเอาเป็นหินกับทรายผสมกันเลยนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็ขึ้นของเสร็จแล้วครับ เดี๋ยว เราไปส่งกันเลย นี่ก็ มีของ ไปฝากช่างนะครับ เอาเสื้อแจกนะครับเสื้อของที่ร้านนี่แหละครับ นี่ครับเสื้อ เอาเสื้อไปแจก ให้กับทีมช่างนะครับ ช่างประมาณสัก 7 คนนะครับ มีทั้งเสื้อไปแจก มีทั้งน้ำนะครับ เครื่องดื่ม โอ้ เยอะเลยครับ นะครับ นี่ครับที่ขาดไม่ได้ครับ โอ้โหช่างบอกว่า ถูกใจตัวนี้แหละนะ แล้วก็จะมีเหล้าขาวด้วยนะครับเหล้าขาวกับเอ็มร้อย อ่ะ ก็ นี่นะครับนำจิตนำใจเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ ฟาร์มเจริญทรัพย์นะครับ มอบให้ช่างนะครับ ซื้อทุกรอบได้ทุกรอบครับไม่ต้องห่วงครับ อยากได้อะไรก็ขอมานะครับ <coughs> ช่างก็ถูกใจสิ่งนี้เลยครับ นะครับ อันนี้เที่ยวที่6แล้วนะครับ <coughs> เที่ยวที่6แล้วนะเพิ่งมาถ่ายให้ ทุกคนได้ชมนะครับเพิ่งถ่ายคลิปนะครับ <coughs> ถ่ายวิดีโอ วันนี้เหนื่อยเลยครับ <coughs> วันนี้วิ่งคนเดียวครับลูกน้องไม่มาครับลูกน้อง เบิกตังค์เมื่อวานนะครับ พอวันนี้มันเป็นปกติครับวันนี้มันหายนะครับ บอกว่า พาแฟนไปเที่ยวครับได้ตังค์แล้วก็พาแฟนไป เที่ยวห้างนะ ไม่เป็นไรครับ ช่วงนี้ก็งานไม่ค่อยเยอะนะครับอันไหนที่ ผมทำได้ผมก็ทำเองนะ ไม่ได้หนักหนาอะไรนะครับ แล้วก็วิ่ง อันนี้เที่ยวที่6น่าจะเต็มนะครับ อันนี้หินทรายผสมกันนะครับ น่าจะเต็ม ร้อนด้วยครับ เหมือนฝนจะตก แต่ถ้าเรามัวแต่ไปรอคนงานมันก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือไม่มานะครับ ไปบังคับเขาไม่ได้นะครับ บางทีเขาก็ติดธุระนะครับมีธุระมีภารกิจนะครับ ทางครอบครัว นะครับ ก็มามีวันนี้นะครับวันนี้แหละที่ว่า บินเยอะหน่อยนะครับ ก็ไม่เยอะหรอกครับแต่ว่าอยู่คนเดียวมันก็เลยเป็นเยอะ นะครับส่งคนเดียวนะครับ มันไม่ได้ยกหนักครับมันแค่ใช้ไมโครตักแล้วก็ไปยกดัม ลงเลยนะครับแล้วก็มีพวกเหล็กพวกอะไรก็ให้ อีกคนหนึ่งไปก็มาอีกมาคนหนึ่ง นะมาทำงานคนหนึ่ง ก็ให้อยู่ช่วยในร้านด้วยนะครับอยู่ช่วยในร้านก็แล้วก็ให้ส่งของนิดๆหน่อยๆครับส่ง ไม่ไกล นะครับ ส่วนอันไหนหนักๆยากๆเหมือน6 ล้อผมจะขับเองนะครับ6 ล้อก็จะมีคนขับอีกคนหนึ่งนะครับแต่เขาไม่ได้มานะ ก็ไม่ได้ให้ขับแบบมั่วกันนะครับ ไม่ใช่ว่า ขับรถยนต์เป็นแล้วจะมาขับ6 ล้อได้ไม่ได้นะครับมันคนละอย่างนะครับ อันตรายนะครับ คนไหนขับคันไหนก็ประจำคันนั้นเลยนะแล้วก็ดูแลรักษานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปถึงหน้างาน เกือบแล้วครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงหน้างานแล้วนะครับ โอ้ไกลพอสมควรครับเนี่ย ออกจากร้านมาก็ประมาณสัก 5 กิโลนะครับ 5 กิโลถือว่าไกลอยู่นะครับ 5 กิโล 6 กิโลนะ ออกจากรัศมีนะครับ รัศมีร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ จริงๆ อย่าให้มันเกิน 10 กิโลเมตรนะครับ การส่งของพวกนี้ ก็จะเทพื้นนะครับ ก็เอาหินคลุกกับทรายมานะครับ วันนี้ ทั้งหินทั้งทรายคลุกกันนะครับ ลูกค้าบอกว่าไม่เอาดินครับ มันหายาก ด่วนนะครับ ด่วน ก็เลยใช้เป็นหินกับทรายครับ ราคาก็จะสูงหน่อยนะครับ แต่ลูกค้าบอกว่าไม่เป็นไรนะครับ โอ้ จะจมครับ สุดยอดเลย เดี๋ยวถอยเข้าครับ อ้าว นี่นะครับก็ มา เที่ยวสุดท้ายแล้วนะครับ เทเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ รอดูครับเที่ยวสุดท้ายมันจะพอหรือไม่พอ นะครับ นี่ครับช่างผู้รับเหมาเหมาแล้วครับ เรียบร้อย นี่ก็รอดัน อันนี้น่าจะเทพื้น คำนวณปูนไว้อยู่ที่ 23 คิว นะครับ 23 คิว อันนี้หมดหินทรายไป 49 คิวนะครับ 7 เที่ยวนะเที่ยวละ 7 คิว อลังการงานสร้างมากครับ อันนี้จะทำที่จอดรถเกี่ยวนะครับ รถเกี่ยวเห็นบอกว่าออกมาใหม่ 2 คันเลยนะครับ คูโบต้านะครับ โอ้เถ้าแก่นี่สุดยอดเลย เงินแบบ เถ้าแก่นี่เงินหนาเลยครับ ออกมาทีเดียว 2 คัน อันนี้คูโบต้าก็เพิ่งออกใหม่นะครับ โอเคครับผม ก็น่าจะอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ อีกเที่ยวหนึ่ง เดี๋ยวผมจะเข้าไปเอา อีกเที่ยวหนึ่งครับสงสัยยังไม่พอครับ